สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ การเล่าเรื่องผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ก็ยังเป็นพลังงานโดยรวมเนาะเป็นการอ่านข้อความจากหน้าไพ่ที่เรา random ขึ้นมานะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ บางทีอาจจะได้แนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปเนาะฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเป็นเพื่อนรับฟังเรื่องเล่าจากไพ่ด้วยกันนะคะ แบ่งปันความคิดเห็นให้กำลังใจดีๆต่อกันได้นะคะ เรามาเข้าสู่เรื่องเล่าเลยแล้วกันนะคะ วันนี้จะมาดูพลังงานนะคะ ทั้งในส่วนของคุณแล้วก็เขาคนนั้นกันนะคะ ขอดูที่พลังงานจากคุณก่อนนะคะ ในคลิปนี้เนาะพลังงานหลักนะคะจะเป็นตัวคุณไพ่จะสื่ออะไร นะคะ อืม ข้อความที่ได้นะคะมี The Wheel The Tower แล้วก็ The Moon นะคะ The Wheel พลังงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ The Tower วันอังคาร The Moon นะคะ ราศีมีนเนาะข้อความนี้สื่อถึงว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณนะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นบางทีก็คือแบบเหมือนเป็นลักษณะเซอร์ไพรส์อะนะคะ มันไม่ได้แบบมีแผนอะไรที่แบบแจ้งเตือนให้กับคุณมาก่อนนะคะ แต่มองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจเนาะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจนอะที่เข้ามาที่มันคลุมเครืออยู่ และมันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณอะเออนะคะ มาดูว่ามันคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่มันมีผลกระทบต่อชีวิต และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเป็นการเซอร์ไพรส์อะแบบไม่ทันตั้งตัวเออประมาณนั้นนะคะ แล้วมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณด้วย เป็นความลังเลความคลุมเครืออะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูพลังงานของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ใน พลังงานของคุณในความรู้สึกของคุณสินะคะ ตอนนี้นะคะนึกถึงเขาคนนั้นไว้นะคะ ขอพลังงานเขาความรู้สึกเขาส่งผ่านไพ่สื่อถึงคุณนะคะ อืม เขาคนนี้นะคะ คนที่เข้ามาชัดเจนเลยนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณ คนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ เขาจะมาในลักษณะใสซื่อนะคะ บางทีอาจจะมาในลักษณะแบบทำตัวน่าสงสาร แต่จิตใจบอกได้เลยว่ามีอะไรแอบแฝงนะคะ การเข้ามาครั้งนี้เพราะเขาเห็นว่าคุณดูดี นั่นสื่อถึงว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ เขาน่าจะมาเพราะว่าความดูดี ความ มีสง่า ความมั่งคั่ง คือเห็นภาพลักษณ์ของคุณน่ะ ดูมีความสุข ดูมั่งคั่ง คนคนนี้จะกลับมา เนี่ย วนเข้ามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณ แต่บอกได้เลยว่ามีอะไรแอบแฝงแน่นอนนะคะ ดูหน้าใสซื่อ แต่ดูใจนะคะ โหดร้ายน่าดูเลย เนี่ยนะคะ ไม่ซื่อสัตย์นะ ใจที่เขามีอยู่ นั่นสื่อถึงว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณบางทีอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะกล้ากลับมาคุณไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะเข้ามาหรือว่าหวนเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งน่าจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะถ้ามองดูนะคะแต่บอกได้เลยว่าเขาเข้ามาเพราะเขาหวังผลประโยชน์นะคะซึ่งการที่เขามาครั้งนี้ เขาเหมือนเขารู้จุดอ่อนของคุณด้วยนะแสดงว่า ต้องเป็นคนที่คุณเคยสนิทใกล้ชิดเผลอๆอาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆก็เป็นได้เพราะเหมือนเขารู้ว่าคุณชอบอะไรเหมือนอ่านใจคุณออกอะประมาณนั้นอันนี้คือพลังงานของเขาคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณแบบไม่ทันตั้งตัวและการกลับมาของเขาอะมันทำให้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณความลังเลความคลุมเครือคือทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอะเป็นประมาณนั้นนะคะถ้ามองดูจากไพ่มาดูซิขอดูพลังงานความรู้สึกของคุณก่อนนะคะที่มีต่อเขาคนนี้นะตอนเนี้ยนะคะคือแบบคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ยนะคุณเริ่มที่จะนึกถึงหน้าเขาแล้วว่าเอ้ยมาแบบเป็นคนที่ไม่คาดคิดอะที่ไม่คิดว่าจะใช่คนนี้อะไรประมาณนี้นะคะเซอร์ไพรส์มาก คนคนนี้คุณนึกหน้าออกหรือยังนะนึกถึงหรือยังนะนะคะ อ่ะ ข้อความที่ได้นะคะพลังงานของคุณเนาะมีแปดเหรียญนะคะ สิบดาบอืม สองดาบ The Fool แล้วก็ราชินีถ้วยนะคะ พลังงานตัวนี้นะคะบอกว่า แปดเหรียญเหมือนคุณกำลังไปโฟกัสสิ่งอื่นในชีวิตของคุณนะนะคะถ้ามองในเรื่องของความรู้สึกมันเหมือนกับพยายามที่จะเอาความรู้สึกของตัวเองไปโฟกัสสิ่งอื่นที่มันให้มูลค่ากับชีวิตของคุณน่ะอาจจะเป็นในเรื่องของงานงานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่แบบว่าทำให้ชีวิตแบบไม่ได้คิดฟุ้งซ่านน่ะนะคะอาจจะเป็นแบบมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำงานหรือไปทำอะไรที่แบบเราชอบเพื่อที่จะไม่ไป ในลักษณะที่แบบ คิดมากกังวลกับเรื่องที่คุณกำลังเป็นกังวลอยู่ในลึกๆตอนนี้เหมือนพยายามทำใจให้แบบว่าไม่คิดเรื่องนี้อะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งมองว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เคยทำให้คุณเสียใจผิดหวัง เนาะคุณอยากที่จะหลุดพ้นจากความวิตกกังวลความเครียดเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะสองดาบขึ้นมามันเป็นพลังงานที่บอกว่าอยากที่จะ ตัดมันออกอยากที่จะปิดกั้นไม่อยากที่จะคิดถึงเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยเป็นในลักษณะที่แบบว่าอยากที่จะไปออกจากจุดจุดนี้เลยพยายามหาอย่างอื่นทำอืมเพื่อที่จะได้ไม่แบบไม่เอาความคิดไม่มาจมปักอยู่กับอดีตที่คุณเคยเสียใจกับคนคนนี้คนที่อยู่ในความคิดของคุณหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่กลับมาเซอร์ไพรส์คุณแบบไม่คาดคิดก็เป็นได้นะคะคนคนนี้เนาะซึ่งมองว่าราชินีถ้วย ขึ้นมานะคะมันสื่อถึงว่าความรู้สึกของคุณอ่ะมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะนะคะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มองว่ามันดีขึ้นนะคะเพราะราชินีถ้วยเหมือนแบบบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยความรู้สึกตรงนี้คือแบบแต่ก่อนอาจจะแคร์คนนู้น คนที่เคยอยู่ใน ความรู้สึกของคุณอะคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้คุณพยายามโฟกัสสิ่งอื่นอาจจะเป็นงานเป็นเงินหรือกิจกรรมอื่นๆ เพื่อที่จะให้ไม่มีเวลามาคิดถึงเรื่องราวของเขาคนนั้นนะคะ อยากที่จะปิดกั้นคือไม่ติดต่อ มีการที่แบบว่าออกเดินทางหรือไปทำอะไรใหม่ๆ ที่แบบให้ตัวเองรู้สึกสนุกสนานกับชีวิต ตอนนี้ความรู้สึกของคุณน่ะมันดีขึ้นนะคะ แต่มันก็เหมือนกับแบบว่ามีบางอย่างที่พยายามที่จะแบบ เหมือนคุณรู้อะว่ามีใครสักคนนึง หรือบางทีอาจจะมีข้อความจากเขาคนนั้น เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะบล็อกไว้ ไม่อ่านไม่ฟังไม่ติดต่อ คือแบบว่าหยุดชะงักไปเลยกับการที่ดูข้อความติดต่อ หรือบางทีอาจจะหยุดพักไปเลยกับการที่แบบเล่นโซเชียลโซเชียลอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้ก็คือความรู้สึกสภาวะพลังงานของคุณนะตอนนี้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณ หรือคนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเขาคนนั้นนะคะ พลังงานตอนนี้เป็นยังไงเนาะเขารู้สึกยังไง มาดูซิ พลังงานของคนที่จะเข้ามาหาคุณ เจ็ดไม้เท้านะคะ อืม โอ้ ราชินีดาบหนึ่งถ้วย โอ้ ราชาดาบ เก้าถ้วย พลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณไม่คาดคิดหรอกบางทีนะคะ ว่าคนคนนี้จะหวนกลับเข้ามา ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือติดต่อคุณกลับมาเนาะ ซึ่งการกลับมาของเขาตามที่หน้าไพ่ขึ้นมาคือแบบ เขาจะมาในทำนองที่ใสซื่อ อืม นะคะ มาในลักษณะที่เรียกร้องความสงสารก็เป็นได้นะคะ เพราะเห็น เพราะเขาเห็นชีวิตคุณดีขึ้น ประมาณนั้น แล้วเขารู้ใจคุณด้วยนะ คนคนนี้ อืม นะคะ พลังงานของเขาอ่ะ เขากำลังต่อสู้กับคุณที่มันเหมือนกับดาบตัวนี้เป็นดาบพลังงานของคุณ อืม นะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะคิดหาทุกวิถีทางในการที่จะติดต่อคุณอยู่ บางทีตอนนี้คุณอาจจะบล็อกช่องทางการติดต่อจากเขาคนนี้ไปก็เป็นได้นะคะ เขาพยายามที่จะเอาชนะคุณ คิดหาหนทางต่างๆ ที่จะสื่อสาร ที่จะส่งซิกถึงคุณ ที่จะทำให้คุณรู้ว่าเขากำลังพยายามที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะพลังงานการเริ่มต้นของเขาเนี่ยนะคะ เขาจะมาในลักษณะที่แบบว่าขอเริ่มต้นใหม่ด้วยความที่แบบสดใสสำนึกผิดอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นไงเนี่ย นี่คือตัวตนของเขานะคะ มันก็เหมือนเป็นในลักษณะที่แบบ คือเขาก็ยัง ถ้าพูดถึง พื้นฐานลักษณะนิสัยของเขา เขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่เขากลับมาเพราะเขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ให้ความสุขเขาอะ อืมนะคะ มันเหมือนกับการกลับมาของเขาอะ เหมือนเขาเองอะเขาก็คิดว่ายังไงยังไงนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนเขาไม่ได้สำนึกผิดเลยนะว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณในอดีตนะคะ แต่พลังงานของคุณอะสิบดาบมันเหมือนกับคนคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจมากเลยนะ ถ้าดูแล้วนะคะ ความที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ถามว่าเขาสำนึกผิดไหม เขาไม่ได้สำนึกผิด อืมนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณยังมีใจหรือว่ามีความรู้สึกหรือมีความผูกพันกับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามทำมันเหมือนกับแบบว่า คุณอาจจะแค่งอน อืมนะคะ เขาก็เลยหาวิธีแล้วก็หาหนทาง เพราะหนึ่งละเขารู้จุดอ่อนของคุณว่าคุณชอบอะไร ซึ่งเขารู้สึกว่าความพยายามของเขาอ่ะ มันจะสามารถที่จะ ทำให้คุณใจอ่อน หรือว่าเปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งได้ประมาณนั้น มาดูซิว่า มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาในอดีตนะคะ ขอพลังงานไพ่ดูซิในอดีตเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา โอ้ เก้าดาบ เก้าดาบ ความสัมพันธ์ toxic มากเลยเจ็ด เจ็ดดาบโอ้เขาแอบทำอะไรไม่ดีกับคุณ เขาทำให้คุณเสียใจ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขาแหละที่เป็นคนเดินจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายเดินออกจากความสัมพันธ์เพราะว่ามันเป็นเก้าดาบมันเป็นในลักษณะที่แบบว่า ความรู้สึกที่เครียดกดดันเสียใจ บางทีนะคะความรู้สึกนี้มันอาจจะนำพามาซึ่ง การเจ็บป่วยอืมนะคะ ถ้ามองดูเนาะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนาะบางที สิ่งนี้ อืมมาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในอดีตเก้าดาบขึ้นมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาทำให้คุณเจ็บหนักเหมือนกันนะคะเจ็ดดาบขึ้นมาแสดงว่ามันมีในลักษณะที่แบบการไม่ซื่อสัตย์การไม่จริงใจการทรยศถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือเขาทรยศหักหลังคุณบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณพูดคุยกับเขาว่าให้เขาเลือกใครสักคนนึงระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งที่เขาแอบคบ อยู่ในช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแต่ถามว่าเขาเลือกไหมเขาไม่เลือกนะคะซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรกันคุณให้เขาให้ความรู้สึกดีๆกับเขานะคะแต่มันกลายเป็นว่าเขาไม่เห็นคุณค่าความรักความซื่อสัตย์ที่คุณมีให้เขาเนี่ยนะคะหกเหรียญเนี่ยนะคะคุณก็เลยดึงเอาเหรียญนี้กลับมา มองว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นในลักษณะที่ เพราะว่าไพ่พลังงานของคุณนะขึ้นสิบดาบคือคุณรู้สึกว่าเจ็บก็เจ็บแต่ฉันยอมจบ เนาะ ดึงเอาเหรียญตัวนี้ของตัวเองคืนมาเพราะแต่ก่อนคือคุณให้ความรู้สึกดีๆกับเขาไงแล้วมันเหมือนกับคุณบอกกับเขานะเนี่ยนะคะว่า เขาจะเลือกใครระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งแต่เขาไม่เลือก ทั้งๆที่มันก็จะทำให้คุณรู้สึกยิ่งเจ็บ กับการที่คนคนหนึ่งทรยศหักหลังไม่ซื่อสัตย์ พอมาพูดคุยให้เขาเลือกเขาก็ไม่เลือกอืมนะคะคุณเลยรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณเลยเอาสิ่งเนี้ยความมีคุณค่าหัวใจของคุณความรู้สึกของคุณน่ะกลับมา คุณตัดจบก็คือไพ่สิบดาบพลังงานของคุณที่จัดที่ตัดจบ ด้วยความเจ็บปวดออกจากความสัมพันธ์นี้อันนี้คือเรื่องราวในอดีตเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นที่กำลังจะกลับหวนเข้ามาบางทีอาจจะมาในลักษณะที่แบบ มีการทำเซอร์ไพรส์บางอย่างกับคุณเพราะเพราะดูแล้วเหมือนแบบเขารู้ใจคุณนะเพราะฉะนั้นมองดูแล้วกับคนคนนี้ น่าจะรู้จักหรือว่า คบกันมาค่อนข้าง ที่จะระยะเวลานานพอสมควรถ้ามองดูนะคะทีนี้มาดูว่าถ้า หลังจากเนี้ยนะคะหลังจากที่คุณ move on ได้จริงๆคือตอนนี้พลังงานของคุณมันความรู้สึกมันดีขึ้นแต่ถามว่าลืมเขาได้ทั้งหมดหรือยังยังนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือมันเป็นในลักษณะที่แบบว่ากำลังจะ move on กำลังจะดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้ลืมเขาทั้งหมดทีเดียวกลัวว่าสิ่งที่เขาจะหวนกลับมามันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความรู้สึกเนี่ยลังเลไม่แน่ใจ คือแบบไม่เด็ดเดี่ยวพอที่แบบจะตัดจบกับเขาอะไรประมาณนี้มันมีแนวโน้มมันมีความเป็นไปได้มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นมาดูว่าขอถามให้หน่อยว่าถ้าคุณ move on ได้โดยที่ไม่มีเขาคนเนี้ยนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างเนาะอืม สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ การที่จะ move on ได้ก็คือเนี่ย การมาจัดการกับตัวเอง มาโฟกัสที่ตัวเอง มา manifest ตัวเอง The Magician นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก ของตัวคุณเองนะคะ ต้องพยายามนะคะ มาโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเอง อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น อะไรที่มันทำให้คุณยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆของเขาที่ไม่สามารถที่จะตัดเขาออกไปได้ แน่นอนในความเป็นจริงเนาะ เวลาที่เรามีความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งมันต้องใช้เวลา และมันไม่สามารถที่จะลบเขาออกไปจากความรู้สึกหรือในอดีตเราได้ แต่เราเลือกที่จะ move on เพื่อที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เอาความสุขเข้ามาแทน เพราะถ้าเกิดว่าเรายังนึกถึงสิ่งเก่าๆ ความเจ็บปวด มันอาจจะทำให้เราจมอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ ความที่ จะมีโอกาสหรือมีคนใหม่เข้ามา ความรู้สึกใหม่ๆ มันก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะฉะนั้น The Magician ขึ้นมาสื่อบอกกับคุณว่า ถ้าคุณ move on ตัดจบกับเขาได้นะคะ เริ่มจากการหันมาโฟกัสตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก หาอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก มีความสุขมากขึ้นดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยว หรือการทำบุญ การนั่งสมาธิ อะไรต่างๆ พวกนี้ การไปเจอเพื่อนนะคะ บางทีนะคะ การหาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ในเรื่องของพัฒนาทักษะ skill หรือแม้แต่ในเรื่องของการงานนะคะ ตัวเนี้ยเนาะ ซึ่งทำไปเรื่อยๆ เชื่อว่าชีวิตคุณความรู้สึกของคุณน่ะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเมื่อ ในวันที่คุณสามารถที่จะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะยังไม่ถึงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยขอให้มัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม นี่ไงนะคะ เห็นไหม การที่คุณพัฒนาตัวคุณเอง ก้าวเหรียญขึ้นมานะคะ ความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือแม้แต่ความรู้สึกของคุณเอง บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ ไปนู่นนี่นั่นคนเดียวมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ กลายเป็นว่าชอบทำอะไรคนเดียวไปก็เป็นได้นะนะคะ ไปเที่ยวคนเดียวมีการที่แบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางทีอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนคู่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ ชีวิตคุณดีมากขึ้นนะนะคะ ดีขึ้นมากเลยอะหลังจากที่ move on จากเขาได้ อาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นได้นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังแบบยังนึกถึงยังมีแวบๆขึ้นมา แต่มันไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บหรือว่าเสียใจเหมือนช่วงแรกๆไงนะคะ อืม นี่นะคะ คุณเข้มแข็งขึ้น เห็นไหมนะคะ ความเข้มแข็งในจิตใจของคุณมันมีมากขึ้น เพราะอย่างน้อยคุณก็รู้ว่าชีวิตคุณอยู่ได้ และมีความสุขโดยที่ไม่พึ่งพาเขาคนนั้นเนาะ มันก็กลายเป็นว่าคุณน่ะกลายเป็นรู้สึกว่า พอมาถึงจุดๆนี้แล้วมองกลับไปกลับกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า เอ้ย ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นี่ ไม่ได้แบบว่าเสียน้ำตา ทุกข์ใจ เครียด ร้องไห้ เหมือน ในช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ นี่นะคะ The Emperor ขึ้นมาเห็นไหมนะคะ ตอนนี้สิ่งที่มันมีกับคุณก็คือ ความที่พอคุณรู้สึกเข้มแข็ง คุณมีความเป็นตัวของตัวเองขึ้น คุณมีความมั่นใจขึ้น มันกลายเป็นว่า ความมีสง่าราศีความน่าเกรงขาม ความน่าเกรงใจของคุณน่ะคือคุณมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ เพราะหนึ่งละได้เรียนรู้แล้วว่าการใช้ชีวิตคู่หรือความรักถ้ามันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมีแต่ความทุกข์ ยากที่จะมีความสุขยากที่จะเปลี่ยนแปลงเขา อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ลึกแต่การที่ยอมที่จะตัดจบถึงแม้ว่าจะเจ็บเสียน้ำตา แต่มันก็เป็นการจบที่แบบพอมันดีขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตแบบดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองได้มีโอกาสได้มาเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความสุขที่คุณเลือกได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ อืม มาดูต่อสิ The Sun ขึ้นมานี่แหละ มองว่าพลังงานตัวนี้ในอนาคตมันยิ่งเป็นตัวดึงดูดให้เขาหรือเธอคนนั้นน่ะ คนที่เดินจากคุณน่ะ อยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณมากขึ้น เพราะเห็นพลังงานความสดใส ความสุขของคุณ ที่เขาได้สัมผัสว่าเฮ้ยในช่วงที่แบบว่า คุณอยู่กับเขาอะเขาแทบจะรู้สึกสัมผัสได้ว่าคุณรักเขามาก คุณร้องไห้อ้อนวอนให้เขาเลือกใครสักคนหนึ่งหรือว่าเลือกคุณ แต่เขาไม่ได้เลือก อืม มันก็เลยทำให้แบบเขารู้สึกว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ยพลังงานของคุณเพราะพลังงานของคุณเป็น The Sun ไงสุดท้ายอ่ะมันสื่อถึงว่ามีความสุขโดยที่แบบว่า ไม่ต้องมีเขาอยู่ในชีวิตก็เป็นได้นะคะ ทีนี้มาดูชีวิตของเขาซิหลังจากที่เขาไม่มีคุณ โอ้นะคะ Judgment ไพ่บอกว่ามันถึงช่วงเวลาถึงโชคชะตาของเขาคนนี้ละ ไม่รู้ว่าในอดีตเขาทำอะไรไว้กับคุณมากมายแค่ไหน แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าชีวิตเขาถ้าเขาทำไม่ดีมันก็กำลังจะเริ่มความบรรลัยกำลังจะเริ่มมาเคาะประตูเขาประมาณนั้นนะคะ เออ เนาะ โอ้ หกดาบนะคะ คนคนนี้นะคะ เหมือนพยายามที่ ที่จะคิดว่าตัวเขาเองอ่ะมันต้องเดินหน้าไปได้เรื่อยๆสิ มันต้องไปได้ดีสิ อันนี้คือ เหมือนเป็นความคิดที่ที่เขาปลอบใจตัวเองอยู่อะปลอบใจตัวเขาเอง อืมนะคะ มาดูสิ หกถ้วย เขาอยากกลับมาหาคุณมากเลยนะ บางทีพลังงานหกถ้วยเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่แบบว่า เขาก็อยากที่ที่จะทำชีวิตของเขาให้มันดีขึ้นแต่เขารู้ว่าชีวิตเขามันไม่มันไม่ได้ดีขึ้น หรือว่าไม่มีความสุขเหมือนตอนที่อยู่กับคุณเพราะตอนนี้สิ่งที่ได้รับ มันเหมือนเขาบางทีเขาก็รู้นะว่าเขาทำอะไรไม่ดีต่างๆกับคุณเยอะ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอ่ะมันคือผลการกระทำเพราะ The Judgment ขึ้นมาในพลังงานของเขา มันสื่อถึงว่าช่วงนี้เขาเริ่มที่จะคิดถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณอ่ะ เพราะว่าบางอย่างเขากำลังเผชิญผลลัพธ์ กับการที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณประมาณนั้นนะคะ อืม นี่นะคะ มันคือสิ่งที่เขารู้สึกได้เลย มันเหมือนกับเป็นในลักษณะที่ ชีวิตแต่ก่อนก็คือมีความสุข เหรียญตัวเนี้ยมันสื่อถึงคุณ เคยมีคุณ แต่เขาก็ปล่อยไป อะไรประมาณนั้นนะคะ มันเป็นในลักษณะเหมือนพอช่วงที่ไม่มีคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเริ่มที่ที่จะคิดถึงคุณ คิดถึงความสุข คิดถึงอะไรต่างๆแหละ ทั้งๆที่บอกกับตัวเองว่าเฮ้ย มันจะต้องไปได้เหมือนแบบเหมือนเขาพยายามหลอกตัวเองอะว่าชีวิตเขาต้องดี เขาต้องไม่นึกถึงคุณสิ มันต้องดีกว่าตอนที่มีคุณสิ อะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยอันนี้คือพลังงานของเขาแต่ลึกๆแล้วอะเขายังคิดถึงคุณอยู่ อืม ถึงแม้ว่าเขาพยายามที่จะไม่คิดถึง แต่ในใจแล้วเขายังคิดถึง ความคิดถึงมันก็จะบวกกับในลักษณะที่ สิ่งที่เขาทำไม่ดีต่างๆกับคุณ ซึ่งมองดูแล้วอะ มันน่าจะเยอะเพราะว่าไพ่ The Judgment ขึ้นมา มันสื่อถึงแบบว่าความบรรลัยในชีวิตเขากำลังจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ไป ซึ่งพอหลังจากที่คุณหลุดจากคนคนนี้ไป ชีวิตคุณก็เริ่มที่จะดีขึ้น มันดีขึ้นเพราะว่าตัวคุณไปโฟกัสตัวคุณเองนะคะ พอความรู้สึกเริ่มดีขึ้น คุณมีช่องว่างที่จะหาอะไรทำเพื่อตัวเองเพื่อความสุขของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะ skill หรือว่าการเที่ยวหรืออะไรต่างๆแหละที่มันทำแล้วคือรู้สึกว่า ให้ชีวิตคุณอ่ะมันดีดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากที่ไม่มีเขาคนเนี้ยนะคะ ทีนี้มาดูว่าเมื่อเขา ในตอนเนี้ยความรู้สึกเขาอะคิดถึงคุณบวกกับ มีความคิดความกลัวในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ มาดูว่า action ของเขานะคะ เขาจะ action ยังไงต่อ เพราะมีสามเหรียญขึ้นมา มันเป็นพลังงานที่มันน่าจะมีการเหมือนแบบพยายามที่จะส่งสารพูดคุยต่อรองหรือว่าง้อหรือเจรจาอะไรบางอย่าง เพราะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากได้คุณกลับคืนมา หรือเนี่ยนะคะ เหมือนมาเห็นคุณค่าที่หลังอะไรประมาณนั้น มาดูซิว่า action ต่อไปเขา เขาจะทำยังไงต่อ อัศวินดาบนะคะ คนคนนี้ถ้ามองดูแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วแบบมุทะลุเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำเพราะเขาบอกว่าเขาจะติดต่อคุณกลับมา เขาก็จะพยายาม ถึงแม้ว่าคุณจะบล็อกหรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นช่องทางที่ทำให้เขาสามารถติดต่อคุณได้ เขาจะทำทุกวิถีทาง บางทีวิธีการที่เขาทำมันอาจจะเป็นวิธีการที่คุณไม่คาดคิดก็ก็เป็นได้นะคะ อืมนะคะ The Empress ขึ้นมาเนี่ย เป็นพลังงานที่เหมือน เขามองย้อนสะท้อนกระจก ไปถึงมันยิ่งทำให้เขานึกถึงเรื่องราวต่างๆ ในช่วงที่มีคุณว่าคุณให้อะไรกับเขาบ้าง แล้วเขาทำอะไรกับคุณบ้าง สิ่งที่เขาจะต้องทำในตอนนี้ก็คือ การที่ ต้องติดต่อคุณให้ได้ก่อนเนี่ยนะคะ คือสิ่งที่เขาทำบางทีอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้มีการวางแผนหรอก เหมือนแบบจะโทรจะส่งข้อความจะไปหา คือเป็นอะไรที่แบบทำให้คุณแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเออเนาะซึ่งถ้าณตอนนี้ถ้าพลังงานแรกๆที่ไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับคุณ move on ได้ แต่ยังไม่ได้ถึงแบบว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือ move on ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเข้ามาในช่วงจังหวะเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่บางทีมันอาจจะทำให้คุณเกิดความลังเลได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบมา ในลักษณะที่ยังไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้อะไรกับเขาประมาณนี้นะคะ คุณมาโฟกัสตัวเอง ระยะเวลาที่มันทำให้คุณ move on ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย ก็คือมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากที่คุณจะไม่เปิดโอกาสให้เขาคนนี้นะคะอืมถ้าดูตามหน้าไพ่เนาะพอดูแล้วคือ เขาพยายามติดต่อแต่คุณก็บล็อกนะ คุณเงียบนะคะเออเนาะถ้าดูแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เริ่มดูเริ่มกลับมามองสภาพของตัวเองกับความรู้สึกแล้วนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่บอกกับตัวเองว่าก่อนหน้านั้นนะคะ อาจจะคิดว่า คุณอะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้ แต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว กลับมาดูสภาพตัวเองแล้วนะคะ ว่า สภาพตัวเองนะตอนนี้ มันเหมือนกับดูไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้น อันนี้คือในความรู้สึกของเขานะคะ เออเนาะเนี่ยนะคะห้าเหรียญขึ้นมา แสดงว่า ถ้าเกิดว่า เขาเคย เลือกอีกคนนึงหรือเขามีคนใหม่แสดงว่าเขาก็ถูกคนใหม่ทิ้งเหมือนกันนะคะ ความรู้สึกตอนนี้มันเหมือนกับเขาเป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยวเหมือนไม่มีใคร บางทีอาจจะสื่อถึงในเรื่องของการเงินก็เป็นได้ขัดสนทางการเงินอะไรประมาณนั้น คือชีวิตเขากำลังตกอับถ้ามองดูนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องรีบทำก็คือง้อคุณให้ได้ วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้ก็คือเขายังไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้ รอดูนะคะว่าวิธีการที่เขาจะทำคนคนนี้ถ้ามองดูเหมือนเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง เพื่อที่จะสามารถพูดคุยหรือติดต่อ หรือว่าง้อคุณได้ เพราะมันเหมือนเขารู้จุดอ่อนของคุณว่าทำยังไงคุณถึงจะใจอ่อน อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม นี่ไงแปดดาบแปดไม้เท้าขึ้นมานะคะแปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยสื่อถึงว่าบางทีอาจจะมีในลักษณะที่แบบ เป็นการติดต่อมา หรือการง้อในวิธีที่คุณไม่คาดคิดแหละ อืม คุณต้องเตรียมตัวรับมือดีๆนะคะ อืม โอ้ เจอ Temperance ขึ้นมานะคะ การที่เขา ใช้วิธีง้อต่างๆนะคะไพ่บอกว่า คุณนะจะต้องคิดไตร่ตรองทบทวนดีๆนะคะ อย่าคือความใจอ่อนของคุณ ความเห็นใจ ความใจดีอะไรต่างๆนะคะ ต้องอย่าลืมว่าพยายามใช้เหตุผลนะคะ เพราะถ้ายิ่งเป็นช่วงที่คุณยัง move on ไม่ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณจะมีความลังเลมากในการที่จะใจอ่อนให้กับเขา เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงที่มีการติดต่อหรือการที่เขากลับมาง้อคุณน่ะเนาะ คุณต้องใช้เหตุผลในการที่ คิดไตร่ตรองทบทวนดีๆนะคะ เพราะพลังงานของเขาคือเขาอยากที่จะวนกลับมาหาคุณมากๆ ทำทุกวิถีทางแหละ ถ้ามองดูจากหน้าไพ่นี่คือ action ของเขาเนี่ยมาอย่างรวดเร็วนะคะ เออทำไมเขาถึงต้องรีบมาถึงขนาดนี้นะคะ พลังงานของเขาคือแบบว่าต้องการที่จะง้อว้าว เพราะคุณเป็นราชินีไม้เท้า ดูสิ คุณชีวิตคุณดูดีกว่าเขามากเลยอ่ะ อืม เขาเป็นอัศวินแต่คุณเป็นราชินีนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนกับคนคนนี้น่าจะกำลังชีวิตกำลังตกอับ เขามองดูสภาพตัวเองแล้วเหมือนแบบรับไม่ได้ว่าชีวิตเคยดูดีเคยโดดเด่นเคยมีความสุข เมื่อตอนอยู่กับคุณแต่ตรงนี้ชีวิตตกอับต้องพยายามแบบง้อคุณให้ได้เพื่อชีวิตเขาจะได้ดีขึ้นเพราะเขาเห็นชีวิตคุณดีขึ้นมีความสุขไงนะตอนนี้อันนี้มันคือสิ่งที่เขาจะทำนะคะเนี่ยพลังงานไพ่ขึ้นมาอืมทีนี้มาดูว่า นี่เมื่อเขาจะ action ยังไงยังไงเขาก็ง้อคุณแหละ แบบด้วยวิธีการต่างๆอืมนะคะเพราะเป้าหมายของเขาคือกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะทีนี้มาดูว่า ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณดีกว่านะคะอืม เด็กถือดาบนะคะไพ่บอกว่าตอนนี้เขาอะ ถ้าช่องทางไหนที่เขาสามารถดูเรื่องราวของคุณได้ เขาทำนะคะเพื่อที่จะจะรู้ข้อมูลของคุณเพื่อที่จะติดต่อคุณ ต่อคุณให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คืออย่าไว้ใจเขานะคะให้มีความระแวงในตัวเขาไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะในสิ่งที่ไพ่บอกเนาะเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับความคาดหวังของเขาอะคือเป็นในลักษณะที่แบบว่าคุณให้อภัยแต่มองว่าคุณให้อภัยไหม คิดว่าคุณให้อภัยนะคะแต่การให้อภัยของคุณไม่ใช่ว่าให้อภัยเพราะว่า จะเอาเขากลับมานะถ้าดูแล้วอะเพราะมี W ขึ้นมาให้อภัยแต่คุณไปข้างหน้าเออนะคะเออเพราะว่าแรกๆอ่ะคุณอาจจะมีความลังเลเนาะพลังงานของคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาคนนั้นวนกลับมาซึ่งไม่คาดคิดการกลับมาการติดต่อของเขาเนี่ยมันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกเนี่ยนะคะไม่แน่ใจลังเลบางทีอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบไอ้เรื่องที่เขาเอามาบอกคุณอ่ะมันจริงมันเท็จหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่อะไรประมาณนั้นแหละมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกลังเลคิดมากเนาะความลังเลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงในลักษณะที่บางทีอะให้โอกาสสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงถ้าเขาถ้าเขากลับมาในระหว่างเนี้ยที่คุณกำลังทำใจกำลังจะแบบ move on แต่ยังไม่ได้แบบเออร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมุ่งมั่นที่แบบว่า ไม่รับข้อความไม่ติดต่อไม่ฟังอะไรคือแบบปิดกั้นกับเขาทุกช่องทางโอกาสที่ชีวิตคุณจะไปต่อเป็น The Sun อ่ะ มันคือแบบ มันเป็นไปได้สูงมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ้าคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตจริงๆอืม อืมนี่นะคะ The World ขึ้นมามันสื่อถึงว่า คุณกับเขาอะได้จบกันไปละเพราะฉะนั้นนะคะเนี่ย The Wheel ตัวนี้มองว่ามันสื่อถึงว่าการหมุนไปข้างหน้าถ้าคุณมองหาคนที่ใช่อ่ะคุณมีโอกาสที่จะเจอและคนที่เข้ามาบางทีอะนะคะคือเขาจะเป็นในลักษณะที่เป็นคู่บุญบารมีกับคุณด้วยก็เป็นได้นะคะเพราะว่า The Hierophant ขึ้นมาเนาะซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ที่เกิดวันพฤหัสหรือวันเสาร์ชาวราศีพฤษภก็เป็นได้นะคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ มาดูต่อการเริ่มต้นเนี่ยเห็นไหมนะคะหนึ่ง ไม้เท้านะคะสื่อถึงว่าการเริ่มต้นเนี้ยมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีพลังงานไพ่ตัวเนี้ยนะคะถ้ามองดูเนาะเหมือนคำแนะนำไพ่บอกกับคุณว่าถ้าเขากลับมานะคะอย่าไว้ใจ เพราะคนคนนี้พยายามที่จะทำทุกวิถีทาง ที่จะได้วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง บางทีอาจจะเริ่มมาจากการขอให้คุณยกโทษให้ถามว่าคุณถ้าคุณยกโทษให้ชีวิตคุณก็เดินหน้า เพราะคุณรู้สึกว่าได้จบกับคนคนนี้ไปแล้วแล้วไปเริ่มต้นใหม่ ในไซเคิลใหม่กับคนใหม่ๆ กับสิ่งใหม่ๆอันนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะเนี่ยเนาะซึ่งไพ่บอกว่าถ้าคุณ ถ้ากลับไปถ้ากลับไปนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะเดิมกับเขาคนนี้แหละ อืมเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะ อันนี้คือในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะ เพราะว่าเหมือนกับบอก กับ เป็นข้อความอะค่ะจากไพ่ที่เหมือนกับบอกเราว่ามันจะมีการแบบสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่ส่งมาถึงคุณซึ่งสัญญาณเนี้ยมันจะเป็นในลักษณะเซอร์ไพรส์ที่แบบเราไม่คาดคิดว่าคนคนนี้ จะกล้ามาสิ่งสิ่งนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาของเขา เขาอาจจะมาในลักษณะที่ ทำให้คุณสงสารทำให้คุณเห็นใจแต่ใจเขาอะ ร้ายอยู่เหมือนกันนะคะ มีอะไรแอบแฝง เพราะเขาเห็นว่า คุณเป็นคนที่สามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแหละมีความมั่งคั่งและเขารู้ใจคุณด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมมือรับดีๆกับสัญญาณนี้นะคะ ในสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาเนาะ ถ้าคุณ move ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่คุณไม่มีความลังเลในการที่จะให้โอกาสคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เออ อันนี้ก็คือเป็นข้อความในสิ่งที่ไพ่สื่อกับเราในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะตัดสินใจในลักษณะไหนเนาะ มันก็คือ ผลที่จะเกิดขึ้นกับ ตัวเราเองในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรา move on ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าความรู้สึกเราอยากจะให้โอกาสเขานะคะ แน่นอนแหละเนาะ มันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่แบบว่าเราอาจจะยังตัดเขาไม่ขาด แต่สิ่งที่ที่จะกลับไปเจอมันก็คือเจอคนเดิมๆนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มั่นใจนะคะว่าสิ่งใหม่ๆอย่างน้อยก็ค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆไป ชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไป มันก็จะได้เจออะไรใหม่ๆ มันอาจจะทำให้การเริ่มต้นครั้งใหม่ดีดีกว่าการที่กลับไปเจอกับสภาพเดิมๆก็เป็นได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ